ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แข็งหมู่มาร ขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เถิด สาธุ อุ้ยแม่ ไอ้เหมียว เหมียวมาชน การถ่ายทำภาพยนตร์ นี่โดนไม้ เอาเฉย ผมมีแมวอยู่หลายตัว อีกตัวหนึ่งมันชอบมาเข้ามาห้องพระ มาดูการถ่ายทำ พระของผม ตัวนี้เกิดชาติหน้าได้เป็นมนุษย์แน่ อ้าว ครับชมพระพรสงฆ์ แมวสีดำ ดำปลอดด้วย มีลูกหลายตัว สัตว์เป็นเพื่อนร่วมโลก เอาเขามาเลี้ยงก็เหมือนกับ เราเลี้ยงสัตว์ต่างๆทั่วไปเลยนะครับ ก็นอนฟังอะเนี่ย อ้าว ชมพระองค์แรก ได้หลายองค์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เนี่ยที่อยู่ได้หลายท่าน เป็นน้ำใจกันมาโดยตลอดนะ พรสงฆ์ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมในการพรสงฆ์ เนี่ย พี่เสน่ห์หายป่วยยังเว้ยขอบคุณพี่เสน่ห์นะ ข้าราชการใหญ่ พี่สมนึกนะ คนที่ ช่วยเหลือ กันมาโดยตลอด ไอเราเองก็ยังว่าแหละนะ มีพระก็แบ่งให้เขาไป ถูกใจตรงไหนก็ว่ากันไปทักทายกัน เรียกว่าเรื่องปกติพระสมเด็จของพรสงฆ์เนี่ยรับรองได้นะ เอาไปแฝนแล้วไม่อายใคร เนื้อถึงยุคทุกองค์ทุกสมัย สวยงาม ตามแบบของ คนมีพระอยากให้เขาไปบูชานะครับ องค์ที่หนึ่งผ่านไป องค์ที่สองเนี่ย เนี่ยเคยรู้นะเคยศึกษากับคนสิงคโปร์ เขาบอกมาว่าองค์เนี้ย เนี่ย ข้างหลังเป็นภาษาจีน ชื่อว่าฝูหรือว่าผู้กล้าหาญ นะใครแฝงไว้ก็จะมี บารมีนะ เนี่ยดูนะ เนี่ยภาษาจีนนะ ครับคนจีนชอบนะ ผู้กล้าหาญปกครอง บ้านเมืองปกครองทรัพย์สมบัติ อะไรต่ออะไรเยอะแยะได้หมดเลยเขาบอกงั้น ตรงนี้ไม่สวยเดี๋ยวเอาองค์สวยขึ้นมา แอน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 อะไรวะ นี่องค์สวยแป๊บนี่อ่า นะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับพรสงฆ์ก็ จัดให้ชมแบบ เรียกว่า ตามความพอใจนะครับ ได้ไปก็เก็บไว้ให้ดีนะฮะพระของพรสงฆ์ หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะแก ไม่ว่าจะเป็นพระอะไรนะที่ได้ไปนะบอกก่อนนะ น้อยที่จะมีไม่มีแล้วนะ เนื้อดีด้วยครับผงปูนทะลุเพดานไม่ใช่แป้งนะปูนนะนี่ปูน ทะลุเพดานขึ้นมาเลยนะเส้นวาสนาขึ้นตึม การที่เราจะบูชาพระแฝนพระมันก็ต้องอยู่ที่ว่านะ เรามีโชคด้วยนะ มีเงินมากมายขนาดไหนยังหาซื้อพระแท้ๆแขวนไม่ได้เลย นะบางทีก็เล่นก็ตามกระแสชอบก็แขวนก็ตามกระแส ไอ้นนดีงั้นไอ้นั่นดีงี้นะคนเราเขาก็ปั่นกันเหมือนปั่นหุ้นนะ ปั่นหุ้นมั่งปั่นพระมั่งปั่นกระแสมั่ง นะให้เราเที่ยวซื้อหาตามกันอันนั้นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่พรสงฆ์เนี่ยก็มีแต่ของพรสงฆ์แบบนี้แหละครับใครชอบก็ บูชาไปเถอะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกอ่าชม เข้าเรื่อง นะครับ เนื้อก็แปลกๆสวยงามดีเหมือนกันแต่ละองค์ นะ ใส่ตลับ เงินที่สวยก็สวยหรูแล้วนะ พระพรสงฆ์นะครับ ท่านจะเห็นได้ มันก็มีแต่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยแหละครับผมไม่มีนอกเหนือแบบนั้นนะนะ เหล่านั้นก็เป็นพระเก่าเลยนะ คนมาที่บ้านเนี่ยถึงจะได้เห็น และได้ชม แล้วก็บูชาไปแบ่งปันกันไป นะครับ แบ่งทรัพย์ให้มาเป็นบุญ ก็ทำไงก็เล่าให้ฟังหลายเรื่องแล้วนะ การที่ จะนำเงินไปสร้าง พระสถาน วัดวาอาราม นะ สร้างกุฏิสงฆ์ สร้างโบสถ์สร้างศาลา นะสร้าง หอกองหอระฆัง เป้าหมายของพรสงฆ์ก็นี่แหละนำได้ก็จะนำไป เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด หลายร้อยตัวอยู่นะ ข้าววันละสิบถัง ไก่ ห้าสิบโลหัวอาหารวันละกระสอบเนี่ย ก็ต้อง นำไปให้หมา ใส่รถซาเล้งไปทุกวันนะ ให้หมากิน หมาจรจัด สี่ห้าร้อยตัว เหนือจากนั้นก็จะเป็นค่า จะนำไปสร้างสมเด็จพุทธจารย์โต ร่วมกับวัดบางหลวงหัวป่าร้าง หน้าคลองเปรมเนี่ยอยู่ข้างคลองเปรมเนี่ยติดกับวัดพอย รายการสตูดิโอของคุณปัญญาเขาเนี่ยนะปัญญานิรันดร์กุลเนาะเขา รายการเขาดีเหมือนกันนะ เออ มีเยอะแยะตลกตลกผมชอบดู คุณปัญญามีน้ำใจไมตรี นะไม่เคยรู้จักท่านเลย จะเข้าไปขอตังค์ท่านมาเลี้ยงหมามันก็ไม่กล้า ใครก็บอกไปสิไปสิไปหาไม่กล้าหรอกครับไม่เคยขอใคร องค์นี้เนื้อแก่งประดุจหินอ่อน นะถ้าอยู่ในคอใครก็แหมงามเหลือเกินองค์นี้ นะครับสวยงาม แล้วผมต้องใช้เงินทุกวันเนี่ย วันหนึ่งต้องหนึ่งพันบาท เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดนะ ข้าวเราได้มาเราก็ต้องมาต้มนะ ต้มให้หุงให้ได้วันละสิบถัง พอหุงข้าวเสร็จแล้วก็จะต้องนำอะไรอ่ะ มาคลุกเคล้ากันพอข้าวหายร้อนแล้วสมกับหัวอาหาร เม็ดแล้วก็ไก่ห้าสิบโลต้มให้เละ ก็ต้องใส่ซอสใส่น้ำปลาใส่น้ำปรุงใส่น้ำตาลใส่เกลือให้กินคนยังกินได้เลยคนมันเคยมาขอกิน ขอไก่กินผมก็ให้ผมไม่หวง นะ อยากกินก็ให้นะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำนี่แหละ ให้กินกัน นะครับ มันเป็นสิ่งที่ เขาอยากกินแล้วก็ให้นะ ภรรยาผมจะต้มทุกวันนะ คือไม่มีวันหยุดอ้าวให้ชมปกโพสักองค์วันนี้ มีทุกวันเลยปกโพให้ชมนะแต่คนละองค์กันนะ โพใหญ่ โพแปดโพเก้าปกโพก็เปรียบเสมือน นะ ปกโพนี่แผ่ไพศาลนะ พุทธเจ้าท่านจะนั่งที่ไหนต้นโพใช่ไหมนะ คุ้มฟ้าคุ้มฝน แผ่ไพศาลเขาปีความหมายสมเด็จโตเขาทำขึ้นมาเนี่ย สร้างขึ้นมาเนี่ยให้แผ่ไพศาลคุมทั้งบ้านคุมไปรถก็คุมได้ทั้งคันรถไปบ้านก็คุมได้ทั้งบ้านอยู่ที่บ้านลงเรือก็คุมได้ทั้งเรือ คือพระสมเด็จปกโพ นะ สวยงามนะพี่น้องเพื่อนฝูง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก วันนี้คุยเรื่องพระดีกว่านะอ้าว มาคุยเรื่องเนื้อ อันนี้เขาเรียกองค์นี้เขาเรียกเนื้อเหลืองนะ เขาเรียกผงพุทธคุณล้วนๆเลยนะครับเป็นพิมพ์ พระประธานใหญ่ นะ องค์นี้สวยงาม นะ หนักไปทาง มวลสารนะมากมายนะครับ พระจะแตกรายงานนิดๆเพราะเนื่องจากว่ามวลสารไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ นะสวยงามดีนะครับ หลัง นะ อันนี้เขาเรียกว่าหลัง กระดานเออเขาเรียกว่าหลัง กาบหมากก็ไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าหลัง อะไรก็ไม่รู้นะหลังเส้นลวดเออใช่ใช่หลังเส้นลวด ครับ เอาพระสวยรวยไม่เลิกลงสนามสักทีเจ้าประคุณเอ้ย แฟนฟอนก็รอเมตตา องค์นี้แปลกมากผงสีขาวขึ้นมาเลยนะ นวลปรัง ก็เรียกว่าผงปูนทะลุเพดานขึ้นมา องค์นี้ก็ องค์ที่เก้า องค์ที่สิบสององค์ที่โหลหนึ่งพอดี หน่วยสวยงามมากนะ เก่า ผงพุทธคุณล้วนๆเลยองค์นี้นะ จัดอยู่ในเรียกว่า สวยงาม เป็นพระพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับมีเส้นวาสนาที่วิ่งเล็กๆนะ นะครับชมกัน น้ำบ่อน้ำกรองเอาดูพิมพ์ฐานแซมพระองค์เป็นรองน้ำใจนะครับ ใกล้จะตรุษตรุษจีนดิ เอ๊ะตรุษจีนปีนี้พี่วรรณะจะไปเที่ยวไหนไหมเนาะ จะมาหาเราไหมเนาะนี่นะ ตรุษจีนโบนัสออกเอาโบนัสมาช่วยผ่อนส่งเลี้ยงหมามั่งนะ พี่มาพี่มานะนะ ฝากถึงนะคิดถึงนะ มาชมพระพรสงฆ์กันนะครับ ชอบตรงไหนก็ บูชาไปได้นะครับช่วยทำบุญด้วยนะ สร้างกุฏิก็สร้างไปแล้วสร้างอะไรก็สร้างไปหมดนะ อ้าวนะครับพิมพ์ฐานแซม จะมีพิมพ์อะไรกัน อ้าวนี่พิมพ์อะไรเอ่ย อ้าวนี่สุโขทัย ไม่ใช่ระทมนะเพลงก็ดังนะสุโขทัยระทม แต่เราไม่ใช่เป็นพิมพ์สุโขทัยสวยงามพระ ยกตัวอย่าง งดงามดีเดี๋ยวให้ดูพิมพ์สุโขทัยนะ งดงาม ชอบก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกเอ๊ะไม่ คุณพี่สวัสดิ์นะแต่ดูรายการอยู่ก็ ชอบก็ทักทายมานะ ผมเก็บพระไว้ให้แล้วนะหนึ่งองค์อ้าวนี่สุโขทัยแท้ สวยงาม นี่ไม่ใช่ผงแป้งนะก็เรียกว่าผงปูนทะลุเพดานขึ้นมาแก่งแข็งทุกองค์ ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก รู้แต่เรื่องอย่างอื่นเยอะแยะรู้เรื่องพระบ้างนะคุยเรื่องพระบ้าง <laughs> พี่สมนึกกลับมาที่ยัง ก็ไม่รู้นะเขาบอกไปอยู่กำแพงเพชร ไอ ไอ เอฟ ซี คนสำคัญผม อ้าวนี่ตรงนี้สวยงามนะ พี่เสน่ห์พี่มณะพี่บวร พี่สมเกียรติพี่วุฒิมะนาวไอ้พี่วุฒิมะนาวนี่แต่งลูกสาวเสร็จก็ ท่านก็ไม่มาแล้วไม่รู้ไปอยู่ไหนนะเรื่องของท่านแล้วตอนนี้นะ ท่านคงจะอยู่บ้านทำนานะไอ้ทำสวนนะเขาบอกให้ปลูกต้นนี้เนี่ยนะพี่วุฒินะ กัมปู ดินตรงนั้นต้องปลูกกัมปูพี่เน่ก็เป็นเกษตรใหญ่เขาบอกให้ผลสมตรงเนี้ยให้เพื่อนปลูกกัมปูอะ ก็ถ่ายอย่างนั้นละมั้ง นะ ก็จะมีอะไรนะนอกเหนือจากนี้ อ้าว เอ๊ะองค์นี้พิมพ์นี้องค์นี้แปลกนะเนี่ย นี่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 เขาเรียกว่าหลังกลับหมากเนี่ยเมื่อกี้นี่หลังเส้นลวด เอานี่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 องค์นี้ดิอ้าวนี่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  อ้าวนี่นะ อ้าวนี่นี่นี่มีหูมีตาด้วยนะ หน้าตาสวยดีนะ นี่ พระมีหูมีตาก็เรียกว่าหูตาจะได้สว่าง ให้พ้นจากกิเลสนะมีธรรมะ มองการก้าวไกลใครแฝงไปถูกคอถูกโฉลกถูกใจ มองการก้าวไกลธุรกิจดีนะครับได้ไปแล้วก็ ไม่แพงหรอกครับองค์หนึ่งก็ เขาขายกันยังไงบูชากันยังไงเราไม่รู้แต่เราของพรสงฆ์เนี่ย ไปอยู่ในหลักที่พอใจ หลักต้องการอยากจะได้เงินนะนะ ได้เงินไปเป็นค่าอาหารสุนัขบ้างทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลา ขอกองหอระฆังนะ สมเด็จโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะกำลังสร้างอยู่ โอ้ยเงินเยอะแยะเป็นร้อยล้านจะมัน เขาก็ทำกัน ไปหลายปีแต่เราก็ร่วมมาเขาแหละ วัดบางหลวงหัวป่าร้างนะผมไปทำบุญมาหลายเที่ยวแล้ว เออเขาเป็นวัดที่ น่าไปทำบุญ เขากำลังได้ตังค์ไปเขาทำเลยเขาไม่รอช้า ทำการแสดงเลยนะครับ เนี่ยเอาไป ขาว ขาวจังๆเลยนะองค์นี้เอา ขาวดีเหลือเกินอ้าวขาว นะตำหนิมีทุกองค์พระพรสงฆ์ เพราะความเก่า <laughs> เรียกมีความเก่าก็ต้องมีตำหนินะ สวยงามระดับเทพนะ โดนเหือเข้าไปก็เนื้อหนึบหมดทั้งองค์นะอันนี้ก็ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกนะ เนื้อแก่งเป็นหินนะ ไม่ใช่แก่งไม่หินนะแก่งเป็นหินเลยเนี่ยแต่ละองค์เนี่ย แต่ว่าใครจะชอบเนื้อไหน อันนี้นี่ แก่งเป็นงาช้างเอานะครับ จัดให้ชมกันเต็มๆนะครับ มีคนได้ไปเยอะแล้วนะ จะเล่าเรื่องอะไรเนี่ยเอานี่รูหัวใจอยู่องค์หนึ่งนะองค์นี้นะ พระเขาเลี่ยมทองมาบอกให้เลยก็ได้เขาแกะทองไปขาย นะ บอลสงก็เก็บเอาไว้ ได้ ใครได้ไปก็เอาไปให้ทุกคนนะครับ ถูกใจก็ นะ ทักทายมาได้ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ดองค์นี้เนื้ออะไรรู้ไหมเนี่ย เนื้อผงพุทธคุณ เดี๋ยวดูเนื้อกายศาสตร์สักองค์ อ้าวนี่เนื้อกายศาสตร์ ตึกตับเนี่ย เขาเรียกผงกายศาสตร์ว่ากันไปนะเขาเรียกกระตั้งกันมาเนี่ยอ้าว เราก็ต้องว่าเขาไปตามสเต็ปเขานะ เนื้อมันหนึบเหมือนกายศาสตร์เนี่ยน่ากินเหลือเกินนะทำไมเป็นองค์พระเคี้ยวได้เลยนะครับ มีความหมายเอานี่เนื้ออะไร เอา เนื้อสังคโลกเออสังคโลก แตกเป็นถ้วยสังคโลกใครเคยเห็นถ้วยสังคโลกลายจะเหมือนกันเขาถึงได้เรียกสังคโลกนะ เออเนื้อสังคโลก เนื้อผงลายงามีไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ใจเย็นนะ เนื้อผงสังคโลก อืมครับ เอานี่เนื้อแก่ง ปูนเพชรนะ เนื้อผงปูน แก่งนะงดงาม ไม่ต้องกลัว แต่ละองค์นี่ นะใส่ตลับ ทองสวยงามผงแป้งนี่ขึ้นมาเลยนะ ผงปูนผงแป้งคือกันคล้ายกัน พิมพ์นิยมทั้งนั้นนะครับ เอ้าขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมา่ปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยนะ การงานประสบความสำเร็จหน้าหน้าที่ อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้าน พระคุณพ่อพระคุณแม่นะอย่าลืม นะทำบุญใส่บาตรข้าวถ้วยแกงถ้วยอย่าลืม สร้างบุญสร้างกุศล ทรัพย์ที่มีมากมาย อยู่ในโลกมนุษย์นี่ นะอาจจะมีความสุขระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่ แต่ดับขันลงไปแล้วเราไม่ได้มีพวกนี้ติดตัวเราไปได้เลย เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นคนละยุคคนละโลกกัน ถ้าเราทำทรัพย์ให้มาเป็นบุญเป็นทุนนี่ก็ไม่ยากหรอกสร้างไว้กับพระศาสนา นะผลต้องตามมาอย่างแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องได้รับผลบุญ กุศลอย่างแน่นอนนะครับจาก ที่พรสงฆ์ พูดให้ฟังนะครับ ผมฟังพระท่านเทศมาท่านก็ว่าเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย จะติดเนื้อติดตัวเราไปตลอด ทุก ครั้งทุกคราวนะสำหรับที่ นะทำแล้วนะ ทุกคนตายแล้วต้องเกิดนะ นะตายแล้วต้องเกิดอย่างแน่แต่จะไปเกิดที่ไหนทำบุญมากๆก็ไปเกิดบนสวงสวรรค์ ไปเกิดบ้านเศรษฐี ไปเกิดที่ดี นะทำไม่ดีก็ลงนรกไปก็มีเท่านั้นเองแหละ นรกมีจริงหรือมีไม่มีได้ยังไงนะต้องมี อ้าวขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับมีความสุขมากๆชมพระพรสงฆ์วันนี้ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นะครับ ร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ ใส่บาตรทำบุญกันทำใจให้สบาย มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาวางเฉยศีลห้าอยู่ในใจรับรอง สมเด็จจากพรสงฆ์จะไปอยู่ในใจอยู่ในหน้าอกของท่านอย่างแน่นอนนะ ไปปกปักรักษาคุ้มครองท่านอย่างแน่นอนโชคดีมีความสุขนะครับเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สักองค์ นะ อ้าวสวัสดีครับนี่อันนี้เนื้อแตกลายงานะ สวยงามจริงๆครับโชคดีนะครับใครได้ไปก็ต้องใส่ตลับทอง